สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาดูบรรยากาศในงานเกษตรอีสานใต้นะครับจัดขึ้น 16-25 กุมภาพันธ์ ช่วงเย็นนี้คนเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมนี่คือบริเวณด้านหน้าของสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามีน้องๆนักศึกษานะครับประชาชนทั่วไปมาเที่ยวชมงานนะครับเยอะเลยทีเดียว นะครับไม่จะเป็นในส่วนของ พื้นที่โซนแปลงสาธิตนะครับสวนดอกไม้นะครับ เยอะทีเดียวนะครับด้านหลังนี้เป็นดอกคอสมอสแล้วก็มีทุ่งทานตะวันแต่เดี๋ยวมีน้องนักศึกษานะครับ หรือว่าผู้มาเที่ยวชมงานนะครับกำลังถ่ายภาพกัน เดี๋ยวจะลองไปสัมภาษณ์พูดคุยกัน นะครับกำลังเซลฟี่กันด้วย สวัสดีสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ พูดคุยหน่อยพูดคุยหน่อยส่งไม้หน่อยนะ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
พวกเรายังไงเดี๋ยวมายืนตรงนี้หน่อยนะลูก เห็นเมื่อกี้นี้ <coughs> กำลังถ่ายภาพ เซลฟี่กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงพวกเรา มาเที่ยวชมงานเกษตรอีสานใต้เคยมาเที่ยวไหม
ใช่ค่ะ เคยค่ะ ปีก่อนก็มาค่ะใช
อ๋อปีก่อนก็มาเดี๋ยวขอทำความรู้จักหน่อยนะแล้วก็รวมไปถึงมีพูดถึงงานเกษตรสักเล็กน้อยนะครับที่เราได้มากันพวกเรานี้จากไหนกันครับ
่ ได้ค่ะ มาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสัมประสิทธิประสงค์ค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาล
เป็นนักศึกษาพยาบาลโอ้โห
ใช่ค่ะ
วันนี้มาทั้งหมดกี่คน5 คนนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ปีไหนกันแล้ว
ปี3ค่ะ
ปี 3ของเราชื่ออะไรชื่อเล่น
ชื่อเคทค่ะ
แนะนำหน่อยเพื่อนชื่ออะไรบ้าง
ค่ะ มีเพื่อนชื่อ
เบบี้ค่ะ
อ่าฮะ
ชื่อออยนะคะ ชื่อพิมพ์นะคะ ชื่อปุ้ยค่ะ
อ่า
ยังไงใครเป็นคนชวนใครมาวันนี้
ก็
พวกเรา
คุยกันช่วยกันมา
ใช่
อะไรนะ
คุยกันค่ะ เห็นผ่าน TikTok ค่ะ ก็เลยอยากชวนกันมาค่ะ
แล้วไปถ่ายภาพที่ไหนจุดไหนมาบ้างแล้ว
อ๋อ ทุ่งทานตะวันเลยค่ะ signature สุดๆ ใช่ สวยมากทุกคนต้องมานะคะ
ช่วงเย็นนี้อากาศก็กำลังดีเหมือนกันนะ
ใช่ แสงสวยมาก
รู้สึกว่าแบบนี้นะขออนุญาต พูดคุยในเรื่องของพวกเรารู้สึกว่ามาพร้อมกับความสดใสเลย
อ่า
นักศึกษาพยาบาล
ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่ข้างๆสรรพสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหมาไกลอยู่นะ
ไกล
รู้สึกว่าพวกเรานี่มากับความสดใสแล้วก็มีแบบเรียกว่าเป็น เหมือน พูดเบาๆนะเหมือนนางงามเลย
อ่า
แบบนี้เคยผ่านเวทีการประกวดมาก่อนไหม
นี่เลยค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริง ยังไงพวกเราคือเพื่อนของเราชื่ออะไรนะเคสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคสเพื่อนบอกว่าประกวดอะไร
อ๋อประกวด Miss Grand อุบลราชธานี 2024 ที่ผ่านมาค่ะ
ว้าว
ก็เคทก็ได้รับ รางวัลรองอันดับ2 Miss Grand อุบลราชธานีปีนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะรองอันดับ2ก็คือที่3
ใช่ที่3 ค่ะ
จากผู้ประกวดทั้งหมดกี่คน
12 คนค่ะ
12 คนใช่เวทีที่เป็น น้องมีนศิษย์เก่าม.อุบล
ใช่ พี่มีนปฏิมาพรขยันชมค่ะ
ที่ได้เป็นมิสแกรนด์อุบลด้วยใช่ไหม
ใช่ พี่มีนเป็นมิสแกรนด์อุบลราชธานีปีนี้ทุกคนอย่าลืมไปเชียร์พี่มีนด้วยนะคะ
อ๋อแสดงว่ารู้จักกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ พี่มีนน่ารักมาก
เป็นยังไงบ้างเป็นนางงามแล้วมาเดินแบบนี้โดดเด่นไหมมีคนมองเยอะไหม
ตอนนี้ก็เยอะนะคะ
ไม่ใช่มองเฉพาะเคนะพวกเราทุกคนด้วยนี่เฮ้ย่
ใช
เพื่อนนางงามก็ต้องงามไปด้วยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
มีเพื่อน support ดีค่ะ ก็เลยแบบโดดเด่นกันทั้งกลุ่ม
อ่าฮะ อ่ะของพวกเรานะครับมาเที่ยวชมงานเกษตรอีสานใต้แล้วก็
ใช่
เรียนอยู่พยาบาลปี
ใช่ค่ะ
3นะครับอีก1 ปีก็สำเร็จการศึกษาแล้ว
ใช่ค่ะ จบมกราปีหน้านี้เลยค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเป็น พยาบาลนางงามใช่ไหมดีกรีนางงามทุกคนเลยนะครับ
เนี่ยใช่ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวพูดถึงงานเกษตรอีสานใต้หน่อยนะครับขอบคุณมากเลยที่มาเที่ยวชมนะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่พวกเรามาสัมผัสนะครับเป็นยังไงวันนี้ผู้คนเยอะมากเลยนะ
ผู้คนล้นหลามมากค่ะ แล้วก็มีทั้งของกินของใช้รวมไปถึงสัตว์นานาชนิดเช่น งู หมูแคระอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าหากว่าเดี๋ยวเรา เดินคุยไปด้วยตรงแลนด์มาร์คกังหันลมได้ปะ
ได้ค่ะ
มาพวกเราทั้ง5คน
โอเคค่ะ
ไปเจอที่ไหนมาบ้างแล้ว
ก็มีไปในส่วนของของกินนะคะ ก็มีของกินมากมายนะคะกะละแมแม่เกดก็มีข้าวเกรียบเฮเดก็มีนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมาแวะชม สินค้ากันด้วย
ขอมาปิดกล้องตรงนี้หน่อยมา โอ้โหนี่คือบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
น้องเคสนะครับเดี๋ยวให้แต่ละคนได้พูดหน่อยนะในเรื่องของ
ได้ค่ะ
มาเที่ยวชมหรือว่าความประทับใจนะครับ
อ่า
คนแรกหน่อยคนแรกไหน ครั้งแรกไหมที่มา
ครั้งนี้อันนี้ครั้งแรกค่ะที่มา
ครั้งแรกนะครับเป็นไงพื้นที่กว้างขวางไหมหรือว่าเดินทั่วถึงยัง
ก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีของเยอะดีค่ะก็ไปตะลอนกินมาก่อนที่จะมาที่นี่ก็ของกินเยอะดีค่ะ
แต่ว่างานนี้อาจจะต่างจากงานกาชาดนะ
อ่า
ไม่มีหมอลำไม่มีวงดนตรีไม่มีแต่มีเวทีการประกวดนะ
อ๋อ เดินแบบนี้ อ๋อใช่ค่ะมีประกวดตอนเย็นต่อจากนี้
เดี๋ยวแวะไปชมนะ
ค่ะใช่ได้ค่ะ
โอเคมาเพื่อนต่อไปหน่อยของเราเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็มาครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นดีผู้คนเยอะไปหมดเลย แล้วก็ของกินอะไรก็เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีสัตว์เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ได้เที่ยวชมได้สนุกกับเพื่อนๆค่ะ
อ่าฮะโอ้โห
ค่ะ
นี่ล่ะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมากันนะคะ ซึ่งรับรองว่ามีสถานที่ถ่ายรูปเยอะ แล้วก็ของกินก็เยอะนะคะ ซึ่งก็จะมีทางสัตว์ แล้วก็มีดอกทานตะวันให้ได้ถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ของเราถ่ายไปหมดยัง memory เต็มยัง
ใกล้เต็มแล้วค่ะ
เอ้ยโอเคมาเลย
ของหนูก็สิ่งที่ประทับใจก็คงเป็นของกินค่ะ แล้วก็ของใช้เสื้อผ้าก็สวยๆ ราคาน่ารัก ก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันได้นะคะ
จ้าอ่ะน้องเคท
ค่ะ
นี่คือเรียกได้ว่าผู้เข้าเที่ยวชมงานนะครับ เป็นรองอันดับ2มิสแกรนด์อุบลราชธานีนั่นเองนะครับเป็นนางงามมาพร้อมกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เคทครับเรื่องของเรานะครับใกล้สำเร็จการศึกษาแล้วนะครับ ก็จะเป็นพยาบาลวิชาชีพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภูมิใจยังไงบ้างกับวิชาชีพนี้ครับ เป็นพยาบาลนะครับ
ค่ะ อย่างหนึ่งก็เลยคือก็น่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงค่ะ ก็ได้เป็นพยาบาลวิชาชีพก็มีความมั่นคง แล้วก็เป็นเกียรติกับตัวเองด้วยค่ะ ที่ได้ดูแลคนไข้นะคะ รวมไปถึงได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยก็คือการเป็นนางงามค่ะ ก็ถือว่าเข้ากันได้เลย ค่ะ
ครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ ทุกคนก็เป็นถือว่าเป็นผู้ทำหน้าที่เรียกว่าต่อไปในอนาคตก็เป็นพยาบาลวิชาชีพนะ เป็นอาชีพที่เสียสละนะครับผมมีมาร์คข้างๆด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไป วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ ที่มาเที่ยวชมงานเกษตรอีสานใต้ นี่คือน้องนักศึกษาคณะพยาบาล เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
พยาบาลศาสตร์เลยค่ะ
พยาบาลศาสตร์นะครับ
ใช่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสัมประสิทธิประสงค์ค่ะ
จ้าโอเค ขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเที่ยวชมงานเลยนะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า ลาไปก่อนนะครับ ทุกคนทุกท่าน อย่าลืมมาเที่ยวชมนะ วันที่ 16 ถึง
24 นี้
กุมภาพันธ์จ้า สวัสดีครับ